สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซี วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า เมื่อใดก็ตามที่เรารักษาพลังงานดีๆของเราเอาไว้ สิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ ชีวิตของคนเราพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีได้เสมอนะคะ ขอเพียงแต่ว่าใจเราต้องไม่ปิดโอกาสไม่ปิดกั้นตัวเอง วันนี้จะชวนมาเปิดไพ่เพื่อดูว่าเริ่มต้นเดือนใหม่เดือนพฤษภาคมนี้ต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตเรา มีสิ่งดีๆอะไรที่รอเราอยู่บ้าง เริ่มต้นเดือนใหม่จะเป็นอย่างไรต่อไป พร้อมรับสิ่งดีๆหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกไพ่เลยค่ะ
พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เน้นทางด้านความเมตตา การช่วยเหลือเกื้อกูลและก็โชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเลือกคนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่าน ถ้าท่านใดเห็นแล้วรู้สึกชอบต้องตาต้องใจท่านอาจจะเป็นเจ้าของ ขอให้ท่านติดต่อมาโดยตรงนะคะ สาธุบุญค่ะ
ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรก King of Wands Four of Pentacles Three of Wands และ The Lover ถือว่าโดยรวมๆนะคะ เป็นไพ่ที่ให้พลังงานที่ดีนะคะ ไม่มีไพ่ที่ออกมาแล้วพลังงานไม่ดีเลย ทุกไพ่เนี่ยที่ออกมาของคุณนะ พลังงานดีทั้งหมดเลยนะคะ บางคนเก็บเงินเป็นกอบเป็นกำได้แล้ว บางคนปรับตัวได้แล้ว บางคนเนี่ยเริ่มต้นกิจการมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้แล้ว บางคนอาจจะขยับขยายหน้าที่การงานขยับขยายกิจการได้แล้วด้วยนะคะ ซึ่งถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมดีค่ะ โดยผลรวมของพลังงานถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ แล้วคุณจงทำในสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณถนัด เอาใจใส่กับสิ่งที่คุณทำนั่นแหละค่ะดีที่สุดแล้ว ส่วนคนไหนที่รู้สึกว่าทำงานหนักมาหลายปีแล้วเนี่ยให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้างนะ บางคนอาจจะพาตัวเองไปเที่ยว พาตัวเองไปกินอาหารอร่อยๆ หรือว่าซื้ออะไรให้กับตัวเองบ้าง ถือว่าเป็นของขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองบางคนทำงานหนักลืมรักษาสุขภาพ หาเวลาไปออกกำลังกาย หรือว่าหาเวลาไปท่องเที่ยว หรือหาเวลาไปพักผ่อน แล้วแต่ที่คุณถนัด แล้วแต่ที่คุณชอบนะ ถือว่าเป็นการให้รางวัลกับตัวเองบ้าง อย่าลืมดูแลรักษาตัวเองนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วในเดือนหน้าเดือนพฤษภาคม มีอะไรให้ลุ้นสิ่งดีๆรอเราอยู่ ขึ้นมากับการเงินเลยอะ Six of Pentacles ว้าว Ten of Cups The Fool และ Nine of Cups มาดูกันนะคะ ภายในเดือนพฤษภานะ หลายคนอาจจะอยากไปทำบุญนะคะ การทำบุญก็มีได้หลากหลายนะ อาจจะไม่ใช่ตามวัดซะเสมอไป อาจจะเป็นการทำบุญกับเด็กพิการเด็กกำพร้า บ้านคนชราหรือว่าเด็กด้อยโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่หรือน้องหมาน้องแมวแล้วแต่คุณนะเดือนพฤษภาคมอยากให้คุณลองหาโอกาสนะคะไปทำบุญหรือว่าบางคนอาจจะไปรักษาศีลซึ่งก็แล้วแต่เลยนะต้องบอกก่อนนะคะว่าเดือนพฤษภานี้มันมีเรื่องให้ลุ้นเยอะแยะเลยนะทั้งเรื่องของภายในครอบครัวนะใครที่เป็นแฟนกันอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะจากแฟนอาจจะได้แบบมีการขอมั่นหมายหรือแต่งงานส่วนใครที่แต่งงานแล้วมีโอกาสที่จะได้สมาชิกใหม่นะส่วนใครที่กำลังจีบกันอยู่หรือว่าอยู่ในช่วงแบบกำลังศึกษาดูใจความสัมพันธ์จะคืบหน้านะคะความสุขความเจริญทางใจนะคะจะมาเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขใจมาเนี่ยการเงินไม่ต้องพูดถึงเลยมันมาอยู่แล้วนะเมื่อคุณสบายใจนะคะการเงินก็จะมาการงานก็จะดีนะและอย่างที่บอกว่าของคุณขึ้น The Lover ด้วย ซึ่งความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะจะดีขึ้นและอย่างที่บอกนะว่าใครที่ทำงานหนักมาตลอดหลายๆปีเนี่ยพยายามหาเวลาไปพักผ่อนกันนะคะความสัมพันธ์ภายในครอบครัวจะดีขึ้นเมื่อความสุขมาการเงินก็จะมาแล้วถามว่ามีโชคให้ลุ้นไหมนะคะเดี๋ยวมาดูโชคกัน อันนี้ถือว่าเป็นโชคลาภแบบมาฟลุกๆหรือว่าเป็นลาภลอยละกันเนอะอะไรที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน ได้มาแบบฟลุกๆได้มาแบบเป็นลาภลอย บางคนอาจจะได้มาจากความฝันบางคนอาจจะ มีคนบอกเพื่อนบอกอะไรประมาณนี้หรือบางคนอาจจะ เห็นในข่าวเห็นในทีวีหรือเห็นในโทรศัพท์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะอ่ะจะมีไหมเอ่ยโอ้โห ยานพาหนะหรือว่าการเดินทางนะคุณเดินทางไปในสถานที่แห่งใดบางคนอาจจะเดินทางไป ปฏิบัติธรรมไปตามวัดหรือไปทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่ของคุณนะหรือบางคนอาจจะไป ให้ทานให้อาหารสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาไปดูแลเด็กกำพร้าดูแลเด็กพิการเด็กด้อยโอกาสอะไรก็แล้วแต่การเดินทางนะคะในระหว่างเดินทางคุณเห็นเลขอะไรมากที่สุดหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณไม่เห็นเลขอะ เพราะว่าไม่ได้สังเกตลองสังเกตดูนะแต่ถ้าคุณไม่ได้สังเกตจริงๆก็ยานพาหนะของคุณนั่นแหละยังไงก็ลองดูนะคะเผื่อว่าคุณอาจจะโชคดีได้นะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ ค่ะต่อไปนะคะมาถึงคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรก Queen of Cups Ten of Cups ว้าว King of Pentacles แล้วก็The Hangman มาดูพลังงานไพ่กันนะคะต้องบอกว่าตอนนี้คุณเริ่มมีความสุขมากขึ้นบางคนปรับตัวได้แล้วกับสถานการณ์อะไรต่างๆที่มันรายล้อมแวดล้อมคุณอยู่บางคนแบบเคยเจอเหตุการณ์ที่มันหนักๆแล้วแบบมันผ่านมาได้คุณรู้สึกว่า โชคดีแล้วที่พอมองหันหลังกลับไปนี่คุณรู้สึกว่าภูมิใจอย่างน้อยๆคุณผ่านมาได้เนี่ยช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาที่คุณเก็บเกี่ยวความสุขได้แล้วนะสิ่งอะไรที่มันผ่านมาแล้วคือถือเป็นประสบการณ์นะคะก็อย่าเอาอดีตมาจมกับปัจจุบันเนอะเพราะนั้นตอนนี้นะคะปัจจุบันนี้ถามว่าคุณมีความสุขดีไหมก็ค่อนข้างที่จะมีความสุขดีด้วยนะเพราะนั้นอย่าเอาอดีตที่มันผ่านมาแล้วมาทับถมปัจจุบันไม่ได้นะคะ และหลายคนนะกำลังคิดอยากจะทำอะไรแปลกๆใหม่ๆหรือว่าตามใจตัวเองมันเรียกร้องที่ผ่านมาสถานการณ์มันอาจจะไม่เอื้ออำนวยให้คุณทำอย่างที่ใจคุณต้องการหรือว่าสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยให้คุณเป็นตัวของตัวเองแต่นะตอนนี้เนี่ยเมื่อคุณมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ปรับตัวได้มากขึ้นคุณอยากจะลองทำในสิ่งที่มันเป็นตัวคุณจริงๆบางทีการผ่านสถานการณ์ร้ายๆผ่านเหตุการณ์ที่มันแย่ๆมาเนี่ยกลับทำให้คนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดเข้าใจหรือว่ารักกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเดือนหน้าเดือนพฤษภาจะมีอะไรดีๆให้คุณลุ้นบ้างไหมเริ่มต้นเดือนต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้เสมอค่ะว้าว The Magician สิ่งดีๆย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ Seven of Wands Death และสุดท้ายนะคะได้เป็นโอ้โห The High Priestess บอกได้เลยนะคะว่าตอนนี้นะคุณคิดสิ่งใดคิดดีเรื่องดีๆเนี่ยจะเข้ามานะเพราะนั้นระวังความคิดนะอย่าไปคิดร้ายคิดเบียดเบียนใครไม่ได้เลยนะคิดดีแล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาแล้วเข้ามาเร็วด้วยนะช่วงเดือนพฤษภามันก็เป็นเหมือนกับช่วงเดือนฟ้าเปิดของคุณด้วยนะคิดสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นเพราะฉะนั้นอย่าคิดร้ายกับใครเด็ดขาดและแม้กระทั่งอย่าคิดร้ายกับตัวเองด้วยนะอย่างที่บอกค่ะว่าอดีตคือมันผ่านไปแล้วถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะที่ไพ่เดทขึ้นมาจะขอเตือนคุณนั่นแหละว่าอะไรที่มันจบแล้วก็ขอให้จบนะเพราะฉะนั้นมีความสุขกับปัจจุบันนะคะและตอนนี้นะคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์ขึ้นป่ะหรือบางคนอาจจะรักษาหุ่นรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีขึ้นเนี่ยแหละมันคือสิ่งที่ทำให้คุณดูดีขึ้นดูมีเสน่ห์หรือว่าถึงแม้ว่าจะอายุมากอายุน้อยไม่เกี่ยวกับอายุนะอายุมากก็ดูดีมีเสน่ห์ได้มีความสุขที่ได้อยู่กับตัวเองมีความสุขที่ได้อยู่กับสิ่งที่เราทำแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าคิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้นเพราะนั้นระวังความคิดอย่าคิดร้ายเด็ดขาดเลยนะเดี๋ยวต่อไปมาดูกันนะคะว่าแล้วถ้าเป็นโชคลาภล่ะ ลาภลอยหรือว่าแบบอะไรที่มันได้มาแบบฟุกๆอ่ะมีโอกาสบ้างไหมนะ มีโอกาสได้ลุ้นบ้างไหมนะคะลองมาดูกันโอ้โห การเงินขึ้นมา มีค่ะใครที่ชอบเล่นเรื่องของตัวเลขนะลองดูนะคะว่าตัวเลขอะไรที่คุณชอบหรือว่ามันสะดุดตาสะดุดใจมากเป็นพิเศษอะหรือว่าเฮ้ยทำไมมันเห็นบ่อยจังลองลุ้นดูไหมเพราะไพ่การเงินขึ้นมานะคะถามว่ามีโอกาสได้ลุ้นไหมเดือนพฤษภา มีโอกาสแต่ว่าอย่าเยอะนะอย่าเล่นเยอะนะคะส่วนใครที่เขาอาจจะคืออันนี้มันเป็นดวงแบบ general reading นะถ้าใครรู้ตัวว่าไม่ค่อยมีดวงทางด้านตัวเลขก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอนะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเดือนพฤษภาเนาะหาโอกาสไปทำบุญนะคะไม่ว่าจะกับเด็กกำพร้ากับคนพิการกับเด็กด้อยโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณสะดวกเนาะหรือบางคนอาจจะรักษาศีล5รักษาศีล8ก็ได้เช่นกันนะคะนั่นแหละจะทำให้คุณดวงดีขึ้นขอให้ดวงของคุณมีแต่ขึ้นขึ้นขึ้นนะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะต่อไปนะคะมาถึงคนที่เลือกไพ่หมายเลข3นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานคุณณปัจจุบันนี้ก่อนนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง King of Cups ไพ่ ความสุขนี่แบบขึ้นมาเยอะนะทั้ง3กองเลยอะน่ะ King of Pentacles รวยด้วยแล้วยังมีความสุขอีกอิจฉา Five of Swords ผ่านอะไรมาโชกโชนแล้ว น่ะ Hermit ตอนนี้บอกเลยนะว่าคนที่เลือกไพ่กองนี้นะพลังงานไพ่นะบอกว่า โชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทอง รวยจริงๆนะตามหน้าไพ่ขอให้คุณแบบรับพลังงานความรวยไปนะรวยแล้วก็ต้องมีความสุขควบคู่กันด้วยเนาะสุขภาพร่างกายก็ต้องแข็งแรงด้วยแล้วก็ Hermit ขึ้นมาปิดท้ายก็ต้องบอกว่ารวยแล้วก็ต้องมีความสงบใจด้วยตอนนี้นะบางคนนะบอกว่าไม่อยากได้อะไรแล้วรู้สึกว่าที่ผ่านๆมาคือมันเยอะแล้วคือบางคนนะเข้าใจสัจธรรมชีวิตไปเลยอะเรามีเท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้วถ้าเราไปเปรียบเทียบกับใครเนี่ยมันไม่มีทางที่เราจะมีความสุขอะเพราะนั้นบางทีคุณเห็นสัจธรรมบางอย่างของชีวิตแล้วนะมันทำให้คุณรู้สึกว่าเรามีความสุขได้ในสิ่งที่เรามีณตอนนี้ใจของคุณมีความสงบสุขมากขึ้นเยอะเลยนะแล้วการเงินก็ขึ้นมาแบบ รับความรวยนี้ไปเนาะเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเดือนพฤษภาคมนะคะเริ่มต้นเดือนหน้าฟ้าใหม่ต้องมีอะไรที่มันดีขึ้นอะไรรอเราอยู่สิ่งนั้นคือNine of Wands Seven of Swords Seven of Pentacles ว้าว King of Swords มาดูกันนะคะว่าเดือนหน้าฟ้าใหม่จะมีอะไรให้คุณได้ลุ้นบ้าง บางคนได้เริ่มต้นกิจการใหม่ๆ หรือบางคนได้ขยับขยายหน้าที่การงาน เพราะว่าความเก่งของคุณอ่ะมันเข้าตากรรมการนะ และบางคนอาจจะได้เดินทางค่ะ ถ้าถามว่าเดินทางแล้วดีไหมดีนะคะ เพราะอะไร เพราะว่ามันทำให้คุณได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ และบางคนอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลได้เช่นกันนะคะ บางคนเหนื่อยมามากแล้วขอเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองบ้าง ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตให้กับตัวเองเนาะ ถามว่าเป็นเรื่องที่ดีไหมเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วให้ระวังรักษาสุขภาพด้วยนะ เพราะว่าหลายคนอย่างที่บอกว่าทำงานเหนื่อยมาเยอะ แต่บางทีลืมไปว่าสุขภาพร่างกายเราก็ต้องการการเอาใจใส่ดูแลเหมือนกันนะคะ เพราะนั้นอย่าลืมสุขภาพร่างกายด้วยเช่นกัน ถ้ามีโอกาสนะคะ หาเวลาพักผ่อนบ้าง หรือแม้กระทั่งหาอาหารอะไรที่มันดีๆอร่อยๆให้กับชีวิตตัวเองบ้างนะคะ ถือว่าเป็นรางวัลชีวิตนะ เดี๋ยวเราไปเราจะมาดูกันนะว่าเดือนหน้าพฤษภาคม มีโอกาสได้ลุ้น โชคลาภหรือว่าลาภลอยบ้างหรือเปล่านะ ของคุณเนาะ ว้าว ของคุณนะ ได้ลุ้นนะ แต่เป็นเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ บางคนอาจจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ๆ หรือว่าเจอนักธุรกิจ หรือเจอใครที่เขาให้คำปรึกษาคุณที่ดีขึ้นนะ เจอคนใหม่ๆที่อาจ จะทำให้คุณปิ๊งไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถามว่าลาภลอยหรือว่าโชคลาภของคุณเนี่ยเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ใครที่คิดอะไรไม่ออกเรื่องของหน้าที่การงานนะ ไม่แน่หรอกคิดออกเลยล่ะ บางทีมันก็ปิ๊งแวบขึ้นมาแล้วเป็นไอเดียที่ดีด้วยนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ